สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาสักการะบูชาศาลหลักเมืองกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย เราก็ มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกันนะคะวันนี้ตุงอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตปกติภูเก็ตจะมีสี่ศาลหลักเมืองอะค่ะวันนี้ตุงเลือกศาลหลักเมืองที่เมืองใหม่นะคะ อันนี้จะมีประตูเข้าออกเปิดปิดด้วยอะค่ะ ซึ่งปกติทุกครั้งที่ตุงมาสักการะประตูจะปิดแต่ว่าวันนี้เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันสงกรานต์เขาเปิดอะค่ะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะพาเพื่อนๆมาสักการะกันนะคะ เมื่อกี้ตุงมาปิดทองนั่งสมาธิ ส่งพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ส่งให้ทุกสามสิบเอ็ดภพภูมิเลยอะค่ะ ท่านพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการแผ่เมตตานะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเผื่อว่าใครมาสักการะศาลหลักเมืองที่ภูเก็ตแล้วยังไม่เคย เข้ามาเห็นตรงนี้นะคะ ก็ ก็มาสักการะแทนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาทำความเคารพ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ซึ่งท่านก็มาสถิตอยู่ที่ศาลหลักเมืองดูแลพวกเราทุกคนให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท่านประจำอยู่ที่ทิศเหนือค่ะ ท่านจะปกปักรักษาคุ้มครองดูแล พวกเราทุกคนแล้วก็ท่านจะดูแลยักษ์ด้วยค่ะเข้ามาทางนี้จะเป็นท้าวทศรถนะคะ ท่านจะอยู่ทางทิศตะวันออก ท่านจะดูแลคนไทยนะคะ แล้วก็มาทางนี้ ก็จะเป็นทิศใต้ก็คือท้าววิรุฬหกอะค่ะ ท่านจะดูแล ยักษ์ที่เป็นชื่อกุมกุมภัณฑ์นะคะ เสร็จแล้วก็มาทางทิศ ตะวันตกนะคะ ก็คือท้าววิรูปักษ์อะค่ะ ท่านจะดูแลพญานาคทั้งหมดอะค่ะ ก็ แต่ว่าทั้งท่านทั้งสี่ก็คือดูแลพวกเราหมดเลยค่ะถ้าพวกเราพวกเราทุกคนให้ความเคารพแล้วก็นึกถึงท่านอยู่เสมอ ความปลอดภัยเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงแล้วก็วันนี้นะคะ ท่านทั้งสี่อะค่ะ มารวมพลังแล้วก็มีเทวดาพระสยามเทวาธิราช พระพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เขา พระพรหมพระศิวะพระนารายณ์พระแม่อุมาพระแม่สุรสวดีพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศพระสายทกุมารแล้วก็ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ฤาษีทั้งร้อยแปด พญาครุฑพญานาค ใดๆก็มารวมอยู่ตรงศาลหลักเมืองเนี่ยค่ะเพื่อนๆว่างๆก็มาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะสำหรับวันนี้ก็มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนให้กับเพื่อนๆค่ะคิดดีทำดีผลลัพธ์ต้องดีแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ